ละหมาดมักริบเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่มัสยิดฮารอมนะฮะ ก็ไม่มีพิธี ไม่มีพิธีการจัด นิสฟูชาบานใดๆทั้งสิ้นอย่างที่บ้านเราก็ทำนะครับเพราะนั้นนี่คือ ความชัดเจนนะแหล่งกำเนิดของศาสนาเนี่ยอยู่ที่มะดีนะห์ นะท่านนบีเผยแพร่ศาสนาอิสลามอยู่ที่มะดีนะห์นะฮะถ้ามันมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยนะคนอิหม่ามที่มัสยิดฮารอมมะดีนะห์หรือ หรือคนที่หลั่งไหลมาอยู่ที่มัสยิดฮารอมมะดีนะห์เนี่ยวันนี้เป็นค่ำสิบห้านะค่ำนิสฟูชาบาน พอละหมาดมักริบเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเลยนะครับให้ให้พี่น้องได้เห็นภาพอันชัดเจนนะว่า สิ่งที่เรากระทำบ้านเราเนี่ย ที่มี การรายงานจากหะดีษที่ไม่ซอฮีฮ์นะ หะดีษดออิฟทั้งหลายที่ เรื่องพูดถึงเรื่องความประเสริฐของนิสฟูชาบาน จะเห็นภาพชัดเจนว่าที่มัสยิดฮารอมมะดีนะห์เนี่ย ไม่มีการจัดพิธีรีตองค่ำนิสฟูชาบานใดๆทั้งสิ้น เป็นปกติทุกอย่างละหมาดมักริบเสร็จ ทุกคนแยกย้ายกลับบ้าน หลังจากละสิ้นอด ละหมาดมักริบ หลังจากละสิ้นอด ละหมาดมักริบทุกคนแยกย้ายกลับบ้าน นี่คือเวลาการละหมาดที่นี่นะฮะ เอ่อฟญัรตีห้าสามสิบแปด ซูรีสิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที อัสรี เอ่อสามบ่ายสามห้าสิบเอ็ดนาทีมักริบหกนาฬิกาสิบห้านาที แล้วก็อิชาทุ่มสี่สิบห้านาทีนะนี่คือเวลาตารางละหมาดนะครับ นะพี่น้องครับนี่คือภาพมันชัดเจนว่าหลังจากละหมาดมักริบค่ำนิสฟูชาบาน มัสยิดฮารอมมะดีนะห์เป็นปกติทุกอย่างนะไม่มีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้นนะ นะ แล้วฝนตกมาตั้งแต่ช่วงสุโบแล้วนะแต่ตอนนี้แห้งแล้วนะ ฝนที่ตกมาตั้งแต่ช่วงซุบฮี แล้วก็โปรยปลายเรื่อยมาจนกระทั่ง อาสรีเนี่ย ผมเดินมาละหมาดท่ามกลางสายฝน อาสรีที่ผ่านมานะผมเดินมาละหมาดท่ามกลางสายฝนแต่ตอนนี้หยุด หยุดตกเป็นปกติแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศด้านนอกที่บริเวณใต้ร่ม หลังจากละหมาดมักริบ แล้วผมก็ทำการกอซอตอิชามาเลยนะเพราะว่า คืนนี้จะมีโปรแกรมนะอยากจะกลับไปพักผ่อนซะหน่อยแล้วก็ สามทุ่มจะนำพี่น้องสุภาพสตรีมาทำการเข้าเราดอ เอ่อ เข้าเราดอผู้ชายเข้าไปแล้วตอนบ่ายสาม ก็เหลือสุภาพสตรีนะในค่ำคืนวันนี้นะ ช่วงของสามทุ่มนะครับ บรรยากาศสด จากมัสยิดฮารอมมะดีนะห์นะครับ เอาละถ่ายทอดบรรยากาศ ให้เห็นเพียงเท่านี้แล้วกันว่ายืนยันว่า ค่ำ นิสฟูชะอ์บานไม่ได้มีพิธีรีตองไม่ได้มีความแตกต่าง ไม่ได้มีความสำคัญใดๆนะไม่มีพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้นที่มัสยิดฮารอมมะดีนะห์นะครับ นะเอาเอาเป็นเท่านี้นะครับเพียงเท่านี้นะครับกับการถ่ายทอดสดบรรยากาศค่ำ สิบห้าหรือนิสฟูชะอ์บาน ที่มัสยิดฮารอมมะดีนะห์นะครับไม่มีอะไรแตกต่างละหมาดเป็นปกติละศีลอดเป็นปกติแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์